สวัสดีครับผม เจอกันอีกเช่นเคยครับ กับยายสมครัวบ้านๆครับ มื้อนี้สิมาเสนอเมนูหลังเลิกงานครับเฮ็ดกันแบบง่ายๆครับ ผัดกะหล่ำปีใส่หมูครับ นี่ครับก็เสร็จสรรพแล้วครับ เตรียมเรียบร้อยแล้ว ก็คือว่า เราจัดเตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็มีหมูติดมันครับ แล้วก็กะหล่ำปีครึ่งหัวครับ นี่หัวบักใหญ่เลยกะหล่ำปีครับ แนวปรุงรสก็มีพวกน้ำปลา รสดี ชูรส น้ำตาล ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็มีน้ำมันหอยครับ มีกระเทียมตำหยาบครับ แปรรูปเรียบร้อยแล้วครับ เอามาลงมือเฮ็ดนำกันครับ ตำหยาบครับผม เจียวกระเทียมให้หอมครับ นี่กระเทียมส่งกลิ่นหอมคักแล้วครับ นี่ก็ตามด้วยหมูครับ หมูติดมันครับที่เราเตรียมไว้ครับ ผัดครับผม หมูติดมัน ผัดไปเรื่อยๆครับ ถ้าว่าหมูสุกหรือหมูสลดไปนี่แหละครับ นี่ก็หมูสุกแล้วครับผม สุกแล้ว สุกแล้วตามด้วยกะหล่ำปีครับผม กะหล่ำปีลงไปเลยครับ โอ้โห หม้อใหญ่เลยครับ มื้อนี้ครับผม เมนูหลังเลิกงานนี่ กินหลายคนครับหม้อนี้ ยายสมครัวบ้านๆหม้อแดงเลยครับ นี่ก็เริ่มสิลดแน่นิดหน่อยครับผม ก็เริ่มสุกแล้วครับ นี่ก็เริ่มสุกแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาปรุงรสกันเลยครับผม รสน้ำมันหอยใส่ลงไปครับ แล้วแต่มักเด้อแนวปรุงครับ เปรี้ยวหวานมันเค็มจั่งใดก็แล้วแต่มักครับ อันนี้ก็เป็นรสดีครับผม ซีอิ๊วขาวครับ ลงไป น้ำตาลครับ น้ำตาลใส่หลายๆ คนให้มันเข้ากันครับ หมูกับผักครับผม น้ำปลาครับ ชูรสครับ ซึ่งเราใส่เครื่องปรุงไปแล้วตามปริมาณของอาหารที่เราเฮ็ดครับ ถ้ามักเค็มใส่น้ำปลาหลายๆครับ มักหวานก็ใส่น้ำตาลหลายครับ แต่ถ้ามาครับ ปรุงรสตามชอบครับผม นี่ก็สุกหมดแล้วครับ โรยพริกลงไปครับ พริกผงครับผม ถ้าคนมักเผ็ดจัดได้เลยครับ จัดเลย รับรองความดันได้ผลแน่นอน เผ็ด เสร็จแล้วครับผม เมนูเฮาพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เมนูหลังเลิกงานครับ ทำง่ายๆครับ ทำแป๊บเดียวครับ หมูสามชั้นผัดใส่กะหล่ำปลีครับ พร้อมเสิร์ฟครับ เตรียมเสิร์ฟได้แล้ว นี่ก็พร้อมรับประทานแล้วครับผม มามามากินนำกันครับ กับยายสมครัวบ้านๆนี่ครับผม เมนูหลังเลิกงาน แซ่บถืกใจอีหลีครับ สำหรับเมนูนี้ก็สวัสดีครับผม